พี่มวยหนูไม่เคยมาเก็บเลยนะ
โอ้ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ยเห็นอยู่ เรามาเก็บมะยงชิดกันนะคะ ในสวนเลยสดๆ นี่ อาจจะค่ำแล้ว ประมาณ6 โมงกว่าจะทุ่มนึงแล้วค่ะ มาแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เก็บได้
นี่
นี่ไหนไหนไหนอู้นี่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 น้องเก็บมาให้นี่ ลูกใหญ่ๆเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง ดูดูสกก่อน
นี
นี่
นี่ถ่ายต้นนะ
ถ่ายต้น
เยอะอะ
นี่จากต้นจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยว
พี่อ้นแม่งปลูกอะไรก็ดีเหมือนพ่อเขาเลยนะพี่เนาะ
มือเขาดีไง โอ้ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ลูกสดๆจากต้นนะ เดี๋ยวหยิบให้ดู เด็ดเลย นี่ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ มืดแล้ว
นี่นี่นี่
ได้ไหม ได้อะตุ๊กมาดิ
นี่
นี่ค่ะ โอ้ ลูกใหญ่มากเลย นี่โห มีเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่มะยงชิดในสวนบ้านพี่เรานะคะ ลูกใหญ่มาก นี่นี่ดูลูกดูลูกดูลูก ดูลูก โอ้ ดูในมือเลยสักก่อน เด็ดเลยค่ะ เป็นไงล่ะ โอ้เยอะแยะเลยนะคะ นี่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  อันนี้ลูกเล็กหน่อย
นี่ถ่ายตรงนี้เลยพี่หน่อยเห็น
ไหน
มานี่เออเนี่ยเห็นไหม
โอ้ นี่ค่ะ
นี่ก็มีนี่ตุ้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูค่ะ นี่ต้นมะยงชิดนะคะ นี่ลูกเหลืองๆเลย ดูตอนกลางคืนก็สวยนะคะ เหลืองสลับเขียวเป็นไงล่ะคะ
มันด้วยเปรี้ยวปุ๊บหวานปั๊บนี่มัน
ไง
ติดปลายลิ้นเลยมันอะไรวะ
โอ้
ได้มาเท่านี้นะ
โหเยอะแล้วนะ
นี่คัดแล้วใช่ไหม